โคตรมหากาพย์ฮายาเต้ฮายาเต้เริ่มเกมมาเหมือนผมได้ยินอะไรแว่วๆ
ห้องเรามีชุดโกโกวานะ
ผมเลยรีบพุ่งไปเลย
กูพูดเล่น
ชุดโกโกวาอยู่ไหนรู้เมียไม่ยักกะมีหลอกกูละหนึ่ง
มันตายห่าไปแล้ว
นี่นี่ยอน
ฮะ
นายมีไอ้นั่นหรือเปล่าชุดโกโกวาที่เราอยากได้อะ
กูตายไปแล้วหอยหลอด
แต่เราได้กินชุดโกโกวามาจากตัวนายนะ
ชุดโกโกวาบ้าบอคอแตกอะไรกูเพิ่งไปงานศพพ่อทุเรนมาเอ้านี่พ่อกูตายแล้วเหรอ
การผจญภัยหาชุดโกโกวาของผมมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ในเมื่อผมยังไม่ได้ชุดโกโกวาผมจึงฆ่านาคอนแล้วตามยอนต่อ
ปล่อยกูไปล่ะ
แล้วมันจะยึดติดอะไรกับชุดโกโกวานักหนาวะเนี่ย
นี่ฮายาเตะห้องอลิสมีชุดโกโกวาฝังเพชรด้วยนะ
ขนาดขามึงยังไม่มีแล้วจะมามีชุดโกโกวาได้ไงวะ
เฮ้อบูลลี่ว่ะ
หมายเหตุการบูลลี่นั้นไม่ดีไม่ควรมีการบูลลี่การเดินทางตามหาชุดโกโกวาของผมนั้นยังไม่จบเมื่อผมได้ยินข่าวมาว่าฉีรู้จักที่อยู่ของชุดโกโกวา
กูไปละ ล่ะกูจะไปรู้ที่อยู่ชุดโกโกวาได้ไงวะ
กูเกี่ยวอะไรเนี่ย
ผมคิดถึงมันเหลือเกินผมคิดถึงชุดโกโกวาอายิโนโมโตะคาวาซากิฮอนด้ามิยาบิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอื่นๆกูพอรับได้แต่อันสุดท้ายนี่มันแปลกๆเว้ย
นี่ฉี่ไม่รู้ที่อยู่ของชุดโกโกวาจริงๆเหรอ
ล่ะกูจะไปรู้ได้ไงวันๆกูกินแต่ซาลาเปา
นี่นะคอนนายไม่รู้จักชุดโกโกวาจริงๆเหรอเพื่อน
ปล่อยกูไป ล่ะกูไม่รู้จัก
นี่นายไม่รู้จักชุดโกโกวาฮอนด้าคาวาซากิเอมิฟุคุดะได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 กูชัดแล้ว <laughs> ชื่อคนนี้กูชัดเลยอ่ะ
นี่ดาร์คสเลเยอร์นายเห็นชุดโกโกวาหรือเปล่า
กูไม่รู้กูเป็นแค่ Dark Slayer
นี่นายไม่รู้จักชุดโกโกวาคาวาซากิฮอนด้าเรลลี่แบ็กได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 คนนี้กูชัดยิ่งกว่าเดิมอีกคนโปรดกูเลย
นี่ป้อมนายรู้จักชุดโกโกวาเมอาคาลิฟาหรือเปล่า
ไม่รู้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 กูว่าหลังๆมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเฮ้ย
แล้วก็ชนะแบบ so sad โดยที่ยังหาชุดโกโกวาผมไม่เล็กนะครับยังไม่ได้เลย
เฮ้ยประโยคนี้มันคุ้นๆเว้ย